สวัสดียามเย็นครับ เอฟ ซี มาอีกแล้วครับท่าน พี่น้องป้องปาย สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนี่ฮะดูดิครับ ครึงครึงเลยครับอย่ามาแถวนี้เลยนะครับขอร้องไปไหนก็ไปเลยนะนู่นนะ โอ้ยมืดฟ้ามัวดินหมด โอ้ย ไปไหนก็ไปเลยครับ ไม่ต้องมาที่นี่นะครับ ขอร้อง ทั้งเหนื่อยทั้งท้อแล้วครับ ตกไม่เว้นแต่ละวัน โอ้นี่ฮะดูดิครับ สองชั้นเลยฮะ ปึ๊ด ครึ่งครึ่งนี่ฮะ โน่นไปตกทะเลเนี่ยชลบุรีนู่นเนี่ย นี่ครับ ฟ้าครึ่งครึ่งเลยฮะ โอ้ ตาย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  แย่เลยครับ เอฟ ซี นี่ฟ้าแลบอีกต่างหาก นี่ครับ ไปนู่นเลยฮะ เข้าในป่าในดงไหนก็ไปแล้วครับ ขอร้องอ่ะ ให้พักมั่งครับ โอ้ มามืดขนาดนี้ฮะ อันนี้มาฝั่งนี้เลยครับ นี่ครับ ดำปื้อไปหมดเลย นู่นไปตกทะเลตกอะไรนะครับ เอฟ ซี ไล่ไปด้วยครับ ผมไม่ต้องการเลยฮะ เจอดำแบบนี้ นะครับ ดูท้องฟ้า มืดหมดเลย ก่อนนี้ก็น่ากลัวเนี่ย โอ้ตาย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  ฟ้าแลบนู่นเลยครับ คลิปนี้เอาสั้นๆนะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ วันนี้เห็นโอ้โหฟ้าร้องคือๆน่ากลัวมืดไปหมด นะ ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับเข้ากดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะฮะ นี่ครับก้อนนี้น่ากลัวฮะให้ไปชลบุรีไปทะเลหน่อยนะ น่ากลัวมากเลยก้อนเนี้ย โอ้ตายตายตาย ไปเลยลอยไปไหนก็ไปเลยครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย